โอเค สวัสดีครับคุณหมอ เดี๋ยวในคลิปนี้มาดูตัวอย่างการทำ ClinCheck สำหรับเคส Full Mouth Rehab กันนะครับ เวลาที่เราทำเคส Rehab เนี่ย เอ่อ มันมีอยู่สอง way นะครับ way แรกคือเรียงบน วี ดี ที่เตี้ยๆก่อน กับ way ที่สองเนี่ยคือเรา bite registration มาใน vertical ที่เราจะเอาเลยนะครับ ข้อดีข้อเสียต่างกัน วันนี้ผมให้ดู way ที่หนึ่งก่อน ก็คือการเรียงบน วี ดี ที่เตี้ยนะครับ ข้อดีก็คือว่าเราจะเห็น occlusion ที่ออกมานะครับ แล้วก็สามารถใช้ occlusion เป็นไกด์ได้ตามหลักที่ผมสอนว่าจุด contact เราไม่ได้ดูแค่เขียวกับแดง แต่ดูว่าการสบของฟันบนกับฟันล่างเนี่ย มันเป็น class two fossa ไหมนะครับ palatal cusp บนลง groove ล่างไหม แล้วก็ buccal cusp ล่างลง groove บนไหมนะครับอันนั้นคือข้อดีของการทำบน วี ดี ปัจจุบัน ข้อจำกัดก็คือว่าเราต้อง imagine นิดหนึ่งว่าพอเราเพิ่ม วี ดี แล้วอะพอเราเพิ่ม วี ดี แล้ว mandible มันจะเหวี่ยงถอยหลังประมาณไหนนะครับ ตัวอย่างของเคสนี้เนี่ยพี่โอเขาพยายามเรียงนะครับ ตอนแรกคือเอาให้มันเป็นบนคร่อมล่างนะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันต้อง ไอ พี อาร์ เยอะมาก ศูนย์จุดห้า ก็ยังไม่พอนะครับ อาจจะต้องยอมถอยฟันล่างไปหมดเลย จนดูใน ClinCheck เป็น molar two เพื่อให้มันกลายเป็นบนคร่อมล่างได้นะครับซึ่งมันก็ไม่ work เพราะถ้าใน ClinCheck เป็น molar two แล้วไปเพิ่ม วี ดี ในชีวิตจริงอีก มันก็ยิ่ง ทูหนักขึ้นเนาะเพราะการเพิ่ม วี ดี จะทำให้ mandible เหวี่ยงถอยหลังนะครับ ก็เลยสรุปคุยกันว่า อืม เราเรียงให้จบเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เกือบเกือบจะ edge to edge เลย เพราะเดี๋ยวตอนที่เราเพิ่ม วี ดี อ่ะ มันจะ flex ถอยหลังอยู่แล้วนะครับ อ่ะ งั้นอันนี้คือการทำ full rehab แบบที่หนึ่งนะแบบที่สองคือเรา bite ใน วี ดี ที่เราจะเอามาเลยอ้อเดี๋ยวนะ ผมพูดอีกนิดนึง ตรงนี้เราต้อง imagine อย่างนี้ด้วย อย่างที่ผมสอนทุกท่านไปว่า molar class หนึ่ง มันมี สาม แบบ มันเป็น range เนาะ มันมีตั้งแต่ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง class two fossa ซึ่งจะดูเหมือน class two หน่อยๆนะครับ ไปจนถึง หนึ่ง ต่อ สอง นะครับ เอ่อ class two embrasure นะครับ เอ่อ ซึ่งมันก็จะดูเหมือนเป็น super class หนึ่ง หน่อยๆ อืม อันเนี้ยเราเรียงให้เป็น หนึ่ง ต่อ สอง ก่อนนะครับ ดูเป็น super class หนึ่ง แล้วพอเราเพิ่ม วี ดี มา มันจะออกมาแล้วจบคล้ายๆ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง class two fossa นะครับ ต้องคิดเรื่องประมาณแบบนี้ไว้ด้วยนะ อ่ะส่วนวิธีที่สองเนี่ย <coughs> เรา bite registration วี ดี ที่เราจะเอามา ข้อดีก็คือเราประเมิน molar class ได้ง่ายกับความสัมพันธ์ฟันหน้าได้ง่ายนะครับ ข้อจำกัดคือว่ามันไม่มี occlusal เป็นไกด์เราอาจจะทำ buccolingual ผิด เทคนิคเวลาทำรอยแบบนั้นคือรอยทั้งปากเลยนะ ก็คือว่า พอทำทุกมุมจบแล้วเนี่ย เราเช็คนิดนึงโดยการ extrude ฟันล่างขึ้นมาจนชนบน แล้วก็ใช้วิธีเดิมว่าจุด contact มันโชว์ว่า buccal cusp ล่างมันตรงกับ ตรงกับ groove บนไหม แล้ว palatal cusp บนมันตรงกับ groove ล่างไหมนะครับอ่ะก็เรื่อง formal rehab ก็ประมาณนี้ครับในการทำด้วย ClinCheck